ตั้มตั้มตื่นได้แล้วมาใส่บาตร
ขออีก5 นาทีนะแม่นะ
ไม่ได้พระมารอแล้ว
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ถ้าจะขอพรให้แข็งแรงก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะแม่
รักที่เธอทำให้กัน
เปิดน้ำในห้องน้ำทิ้งไว้อีกแล้วนะ
ฉัน
จริงดิ
นั้นจำมันได้
ซื้อข้างนอกก็บ้างก็ได้นะแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
บ่นเก่งจังคนทำยังไม่บ่นสักคำเลย
ใจ ของฉัน ไม่ เคยจางหายอยากอยู่กับเธอทุกวันให้นานเท่านานอย่าอยู่ไกลกัน ให้ฉันได้ยืนใกล้เธอ จับมือของฉัน แล้วเดินข้างๆกันให้นานนานความรักมีเพื่อเธอตลอดไป
แม่เป็นไรเปล่า
ที่เรามีให้กัน
ไปให้หมอตรวจดีกว่าแม่
หมอตรวจพบว่ามีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับรวมถึงไขมันในเลือดสูงนะครับจะต้องดูแลอาหารการกินเนาะรวมถึงการออกกำลังกาย
กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเถอะลูก
สู้ๆนะแม่
พรุ่งนี้วันพระนะลืมแวะซื้อของไปใส่บาตรด้วย
บอกแล้วไง
ตอนใส่บาตรแม่อาจจะไม่ได้ขอพรให้ตัวเองก็ได้นะ
ให้นานเท่านานอย่าไกลห่างกัน ให้ฉันได้ยืนใกล้เธอ จับมือของฉัน แล้วเดินข้างๆกันให้นานนานความรักมีเพื่อเธอตลอดไป อยากดูแลเธอ ทุกวันให้ดีกว่าเดิมเพื่อเธอคนเดิมคนสำคัญในชีวิตของฉันจับมือของฉัน แล้วยืนข้างๆฉันให้นานนานความรักมีเพื่อเธอตลอดไป ต่อให้ความทรงจำ ทั้งหมดลบหายไป แต่ส่วนลึกข้างในหัวใจ ยังเหมือน เดิม
ถ้าวันหนึ่งแม่จำตั้มไม่ได้ ตั้มจะทำยังไงเหรอ
อยากดูแลเธอทุกวันให้ดีกว่าเดิม เพื่อเธอคนเดิมคนสำคัญในชีวิตของฉันจับมือของฉัน แล้วยืนข้างๆฉัน
ผมก็จะทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ให้ นานๆความรักมีเพื่อเธอตลอดไป
เหมือนที่แม่ทำ
ร่วมกันสร้างสังคมผู้สูงวัย
จะรักเธอเหมือนเดิม
ด้วยการให้ที่ยั่งยืน
ตลอดไป
บริจาคเข้ากองทุนศิริราชเพื่อผู้สูงวัย ศิริราชมูลนิธิ สร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล